สวัสดีครับกับผมเทพช้างนะครับเดี๋ยวจะมาลุยกันต่อกับการทำเจาะรูสามรูเซต โทโตริโก ซื้อกันเลย วันนี้เราจะมาลุยสักล้านแคสพอนะครับร้อยเม็ดถ้าไม่ได้เราค่อยไป อี พี ต่อไป แองเจโรเซตจัดมาเลยร้อยเม็ดเท่านั้นวันนี้แค่นี้พอ ถ้าไม่หัวร้อน หรือไม่คลิปก็ยังไม่ถึงสิบนาที ซื้อ แล้วขาดฝากระโปรงกับ ขาดแค่ เออฝากระโปรงกับหลังคาขาดแค่สองชิ้นเท่านั้นก็จะครบละ อี พี ก่อนเราทำไปเยอะ ครบร้อยยัง น่าจะยัง ที่ดีอยากเปิดให้มันเหลือสัก สองล้านแคสอะไรเงี้ยเฮ้ยร้อยละ โอเค let's go มันก่อนมีคนบอกว่าผมเปิดได้ ฝากระโปรงไปบ้างแล้วผมก็โยนทิ้งไป นั่นคือเรื่องสวย เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยหลังคามาแล้วอะ มาไววันนี้มาไวปกติช้ามากสปอยหน้า นี่ทิ้งให้หมด จริงๆไอ้พวกเซตอื่นๆก็ทิ้งก็ได้ ให้ทุกคนร้อยเมตรเท่านั้น หลังคาโคเคอร์ ถ้าเป็นหลังคากับฝากระโปรงเราต้องเช็คกัน เดี๋ยวเราจะพลาดเหมือนครั้งก่อน ถ้าเกิดวันนี้เปิดเกินก็อยากจะเปิดเกินสักแบบ เฮ้ยนี่แหละสเกิร์ตอะเอาไปทำไมวะ เอ้ยเอ้า ผมยังไม่มีสเกิร์ตสามรูเหรอเนี่ย เอ้าหรือผมมีแล้ว โอเคสเกิร์ตมาก็ดี โหไซโน่ วิ่งเอาไปเจาะเล่น เอาเนื้อผมมีสเกิร์ตสามรูแล้วนะเนี่ยเท่ากับราคาสามชิ้นว่ะสปอยหน้า โคโค่มาบ่อย แต่เราไม่ได้ต้องการเอ้ยหลังคามาอีกหลังคาได้สองรูละขาดแค่เดียวก็เป็นสาม ได้ลุ้น หนึ่งกลุ่ม อันนี้ไม่น่าใช่โคโค่ ไปไวมาก อาจจะได้เปิดร้อยแปดสิบเมตรว่ะ แป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ย โทริโก โคโค่นี่มันหน้าตาคล้ายโทริโกะเลยนะสปอยหน้านะ โอ้ฝากกระโปรงแม่งมายากจริงว่ะ รีดับกี่เปอร์ก็ไม่รู้ ถ้าเป็น ไอ ดี ไอ ดี สายฟรีเปิดได้นะขายสัก พันล้าน แบบยากเกิน ไปไปไปรีบมารีบมา เฮ้ยมาแล้วสามรูแล้วหลังคา เราจะได้ปลดล็อกไปอีกหนึ่งชิ้น ถ้าฝากระโปรงไม่มาจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องใหญ่ แต่ทีนี้ผมมีฝากระโปรงอยู่แล้วชิ้นหนึ่ง น่าจะเปิดได้เองอะ ไฟหน้ามา ไฟหน้าเราไม่ไม่มีซ้ำมัน เอ้ยไฟหน้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวอีกสี่สิบเมตรสุดท้ายเราจะไปเจาะรูกัน อืมโฮไซโน โฮไซโน ทำไมมันเบิ้ลสอง โอเค ยาก ยากกินสุดๆ เฮ้ยใช่ปะ ไม่ใช่วะสเกิร์ตเฮ้ยสเกิร์ตได้ลุ้นสามลุยกัน เดี๋ยวนะได้ลุ้นหน่อยก็ยังดีวะสปอยหน้า มาทำไมฮะมาออกมาสองทีแล้ว เจาะเล่นเพื่อได้ห้ารูนี้ สุดท้ายก็ไม่ได้ใส่อยู่ดีนะถ้ามัน เผลอมาครบห้ารู ไฟท้าย เฮ้ยเอ็นใช่ปะ ไม่ใช่ มายากจังวะ ถ้าสมมติมันมาให้ลุ้นสามรูแล้วแบบ ตีไม่ติดนี่ ซวยเหมือนกันนะ สเกิร์ตมาอีกกันสเกิร์ตมาอีกกัน แต่อันนี้เอาจริงก็ rate drop ดีอะเซตนี้ ปกติจะมายากกว่านี้เยอะ ไฟท้าย ไฟหน้า สิบสองชิ้นสุดท้ายครับ สิบสองแคปสุดท้าย ไม่ก็ไปเปิดแคปหาที่เจาะรูไหม น่าจะชีวิตง่ายขึ้น โอเคหมดละ ฝากระโปรงไม่มาครับผมร้อยเม็ดไม่น่าเชื่อ ไปไปลุ้นสเกิร์ตกับหลังคาเลยว่ะ หวังว่ามันจะมาโดยง่ายนะ เอาเป็น ดูแบบ หลังคาเราไม่เคยเจาะเลย สเกิร์ตเรามีหนึ่งรูเอาสเกิร์ตก่อนกัน ไป เออสองรู สเกิร์ตเราซ้ำเยอะ มันเป็นสร้างหนึ่งรูไว้เพื่อแตก โอเคแล้วก็ เอาหลังคาเป็นสองรูกัน โอเค แล้วก็ตีไฟท้ายเรามีครบแล้ว ไฟท้ายสองรู ให้แตก สำเร็จซะอีกแล้วกัน อันไหนจะแหกอ่ะนี่ไงวิง ไป เฮ้ย สำเร็จซะอีก อ่ะวิ่งห้ารูก็ได้อ่ะ ล้มเหลว แล้วก็ใส่สเกิร์ตเข้าไป ไปเว้ย สำเร็จ ได้สเกิร์ตไปแล้วชิ้นหนึ่งต่อไปอันนี้ไฟหน้าเอาไว้ข้างบนเดี๋ยว แล้วก็ไฟท้าย ตอนนี้เรามีทั้งหมดหกชิ้นละเราขาดสองชิ้น เราจะตีอะไรให้แตกก่อนหนึ่งอัน อันนี้ไม่น่าจะติดว่ะสองสองรูน่าจะง่าย สำเร็จ ตื่นเต้นตื่นเต้น เอ่อไปอันนี้ สำเร็จ อันนี้ สำเร็จแม่งสำเร็จไปหมดเลย เหลือชิ้นหนึ่งแล้ววะ แล้วก็จะกระฝากระโปรงชิ้นเดียว หนึ่งสอง สาม โอ้โหเก็บมานานมาก อ่ะเปิดต่อหน่อยแล้วกัน ร้านแคสไม่พอจริงๆ หนึ่ง เปิดสัก สามสิบเมตรเลยจะได้แบบว่า อี พี หน้าเปิดล้านห้า อี พี นี้เปิดล้านสาม โอ้เสียดายว่ะหลังคามันก็ไม่ได้มาง่ายๆนะ ตัวล่อเราน้อยไปหน่อย กลายเป็นขาสองชิ้นเหมือนเดิมเลย แต่อย่างนั้นก็ได้วันนี้ก็ได้สเกิร์ตมาเพิ่มชิ้นหนึ่ง แล้วนั้นก็เป็นชิ้นหายากสุดๆ ไปไป ยี่สิบวิสุดท้ายของคลิปนี้ ยากนะ ถ้าจะเป็นแบบหลังคา สี่อันจากยี่สิบเมตร จบใช้มาก จากชิ้นยังไม่มาเลย ไฟท้ายมา มาทำไม วิ่งห้ารูก็ไม่ติด นึกว่าจะแบบว่าห้ารูมาสักชิ้นแล้ว โหต้อง อี พี หน้าเหรอวะเนี่ย เฮ้ยใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ สเกิร์ตใหม่กะ อืม เอา เกมค้างเฉย เมตรสุดท้าย อดจ้า ไปบิงให้คังไม่ลก เศร้าใจ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แหละ เจ๊ง ไม่ได้ ได้มาชิ้นเดียวไม่พอใจ ไฟท้ายติดอีก เดี๋ยวเอาไว้ล่อไว้ล่อไว้ล่อสี่รู อี พี หน้า โอ้โห ติดเพียบ โอ้โห มีชิ้นล่อสองอันเลย โอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันตามด้วยจนไปคลิปหน้าไปแล้ว บายครับ